แม่ครับพ่อเขาดูไม่มีความสุขเลยนะครับ
ใช่ลูก แม่เห็นเครียดตั้งแต่เมื่อวาน จนตอนนี้ก็ยังไม่หายเครียดเลยอะ แม่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย
มึงลากภาระ ความเครียด หนี้สิน มึงลากไปลากมาจนหน้ามึงหมองหมดแล้วนะชีวิต มึงตัดมันทิ้งซะ แล้วก็ไม่ต้องเอามันเข้าบ้านอีก กูพูดแค่นี้ มึงน่าจะเข้าใจ
แปลงร่างได้เป็นรถอะไรเนี่ย บูนพ่อมาแล้ว
พี่ชวินคะ กลับมาแล้วเหรอคะ
อืม
กลับมาก็ดีแล้วค่ะเล่นกับลูกหน่อยสิ
ผมเหนื่อยอะ ผมไม่มีอารมณ์เล่น
อืมแต่ว่าลูกบ่นอยากจะเล่นกับคุณทั้งวันเลยนะ
คุณอยู่บ้านเฉยๆ คุณก็เล่นกับลูกไปสิ ผมทำงานนอกบ้านมา ที่ทำงานก็มีปัญหาตั้งเยอะตั้งแยะ ผมไม่มีอารมณ์เล่นกับลูกหรอกนะ
วันนี้ทำงานเหนื่อยเหรอ
ก็ใช่อะดิ หัวหน้าเข้ามาด่ามาด่า อะไรก็ไม่รู้ ยอดขายก็ไม่ถึง ปีหนึ่งจะเอาร้อยล้านหรือไงวะ
แต่นั้นมันเรื่องงานนะ ลูกรอพี่อยู่นะ
ฮันนี่ ทำไมพูดไม่เข้าใจเนี่ย คนมันเครียดมาจากนอกบ้าน จะไม่เล่นกับลูกแบบนี้ได้ไงอ่ะ ก็ใช่สิ เธอมันอยู่บ้านสบายๆนี่ ไม่ต้องทำอะไรนี่ ไม่ต้องออกไปข้างนอก ไม่ต้องไปสู้รบกับคนอื่น
ทำไมต้องหงุดหงิดขนาดนั้นด้วยคะ
ก็ไหนจะภาระหนี้สิน ค่าบ้าน ค่ารถ ใครเป็นคนรับผิดชอบ เคยคิดบ้างไหมอ่ะ แค่เล่นกับลูกแค่เนี้ย ช่วยกันไม่ได้หรือไง ขอตัวไปอาบน้ำนะ
แม่ครับพ่อเขาเป็นอะไรครับ
มาเล่นกันต่อดีกว่า
บู
แม่ครับพ่อเขาดูไม่มีความสุขเลยนะครับ
ใช่ลูก แม่เห็นเครียดตั้งแต่เมื่อวาน จนตอนนี้ก็ยังไม่หายเครียดเลยอะ แม่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย
แม่ครับพ่อเขาตื่นแล้ว
หลบเร็วลุก
อันนี้เงินค่ากับข้าววันนี้นะพ่อไปก่อนนะลูก
เอาเอา
เอาหน่ะมึง อย่าไปเครียดเลย
มึงจะให้กูไม่เครียดได้ไงวะ เมื่อเช้าก็อุตส่าห์ออกจากบ้านแต่เช้าไปขายงาน ก็นึกว่างานจะผ่าน ที่ไหนได้วะ แม่งไม่ผ่าน และเจ้านายบริษัทกูนี่ก็ไม่รู้เป็นไร อยากจะได้โปรเจกต์ใหญ่ๆอยากจะให้โปรเจกต์ผ่านทุกโปรเจกต์อยากจะทำยอดเยอะๆ
ก็บริษัทมึงน่ะมันเป็นบริษัทใหญ่ เขาก็คาดหวังกับมึงสูงเป็นธรรมดาแหละ
ทำงานบริษัทเล็กๆอย่างมึงก็ดีเนาะ เฮ้ยเครียดว่ะ
ผา เอายาให้แม่หน่อย
ยากันยุงหรือว่ายาเบลหนูล่ะแม่
มึงจะฆ่าแม่มึงเหรอ ไอ้ลูกคนนี้นี่
หยอกจ้ะแม่หยอก พลอยลูก
จ้าพ่อ
หนูไปหยิบยากับน้ำมาให้ย่าหน่อยเร็ว
แล้วทำไมพ่อไม่หยิบเองล่ะหนูเล่นดินอยู่
เอา อยากโดนจักกะจีใช่ไหมอยากโดนจักกะจีใช่ไหม เด็กสมัยนี้ ต่อล้อต่อเถียง อืม
ย่าจ๊ะยาจ้ะ
จ๊ะโอ้ยคนเก่งเก่งจังเลยลูก เอายามาให้ย่าเลยลูกเลย
บ้านมึงนี่น่ารักดีนะ อืม เอยผา ทำไมบ้านมึงถึงมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะได้ขนาดนี้วะ ทั้งๆที่ตั้งแต่เกิดวิกฤตมา มึงก็ตกงาน ลูกมึงก็ไม่ได้เรียน แถมแม่มึงก็ยังป่วยแบบนี้อีกอะ
กูมีเคล็ดลับว่ะ
เคล็ดลับอะไรวะ
ก็กูรู้จักปล่อยวาง ไม่แบก ไม่ลากมันมึงอะ
รู้จักปล่อยวาง ไม่แบก ไม่ลาก ยังไงวะ
คืองี้นะเว้ยเพื่อน คนเราทุกคนบนโลกเนี่ย ไม่ว่าจะสถานะไหนก็ตาม จนหรือรวย ต่างคนก็ต่างมีปัญหาเหมือนกัน มันเป็นธรรมดาเว้ยบนโลกเนี้ย แต่ว่ามันอยู่ที่เราเว้ย ว่าเราจะเก็บปัญหานั้นไว้ หรือว่าจะปล่อยผ่านมันไป อย่างมึงเนี่ยชวิน กูไม่เข้าใจเหมือนกันนะเว้ยว่าจะเก็บความทุกข์ไว้ทำไมนักหนา มึงดูดิความสุขรอบข้างเนี่ยมีตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมมึงไม่ไขว่คว้าไว้ คนเรานะเว้ย เราไม่รู้หรอกว่าจะตายเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นแล้วอะไรที่มันเป็นความสุขอ่ะ มึงรีบทำเถอะมึงเชื่อกู
มึงพยายามจะบอกอะไรกูวะ
มึงอยากรู้คำตอบใช่ไหมว่าทำไมมึงมีความทุกข์
ไอ้ผา มึงบอกว่าจะพากูมาหาคำตอบ แล้วมึงพากูมาที่หน้าประตูรั้วบ้านมึงทำไมวะ
มึงลองมองไปรอบๆดิ มึงเห็นอะไรปะ
อะไรของมึงวะ
มึงดู กูก็มีภาระหน้าที่เหมือนกับมึงเนี่ยแหละ แต่กูสัญญากับตัวเองเอาไว้เว้ย ว่ากูจะไม่เอามันเข้าไปในบ้านเด็ดขาด ทุกครั้งที่กูกลับมา กูก็เลยเอามันแขวนไว้ตรงนี้ มึงก็เหมือนกัน ดูนั่นสิ มึงลากภาระ ความเครียด หนี้สิน มึงลากไปลากมาจนหน้ามึงหมองหมดแล้วนะชวิน นี่
อะไรวะ
มึงตัดมันทิ้งซะ แล้วก็ไม่ต้องเอามันเข้าบ้านอีก กูพูดแค่นี้ มึงน่าจะเข้าใจแหละ
กูเข้าใจละ ขอบใจมากเว้ยเพื่อน
สู้ๆไว้ชวิน
ภาระ เครียด กังวลหนี้สิน อย่าเอาเข้าบ้าน พี่พี่พ่อกลับมาแล้ว พี่พี่ครับ
แม่ครับพ่อกลับมาแล้ว พ่อ
โอ้โห อืม วันนี้เล่นอะไรครับเนี่ย
เล่นต่อสู้ครับ
ต่อสู้เหรอครับพ่อเล่นด้วยคนได้ไหมครับ
ครับ
มาเลย ไล่เลยพี่ จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน
เย้ เย้
ทำไมวันนี้อารมณ์ดีจังเลยคะ
ฮันนี่ พี่รู้แล้วนะ ว่าต่อจากนี้ไปอ่ะ พี่จะไม่นำพวกความกังวล พวกความเครียด พวกภาระ พวกสิ่งไม่ดีเข้ามาในบ้าน ที่ผ่านมาพี่ขอโทษนะ ที่พี่นำสิ่งเหล่านั้นกลับเข้ามาในบ้านมาในครอบครัวเรา สิ่งเหล่านั้นทำให้บ้านเราไม่มีรอยยิ้มไม่มีความสุข ต่อจากนี้ไป พี่จะแขวนมันอยู่หน้าบ้าน จะไม่ให้มันเข้ามายุ่งเกี่ยวกับครอบครัวของเราเด็ดขาด เพื่อครอบครัวเราจะได้มีรอยยิ้ม
ขอบคุณนะคะ